ไม่คิด ว่าวันนี้จะมาถึง ไม่คิดว่าสักวันหนึ่ง จะเกิดขึ้นกับฉัน สุดท้ายความรักที่วาดฝัน วันนี้คงถึงวัน ต้องเอ่ยคำลาจากกัน เมื่อเธอขอเลือกเดินตามใจตัวเอง กับเส้นทางที่เธอเลือกเดิน และต่อให้ฉัน ต่อให้ฉันจะดึงจะรั้งมือเธอเอาไว้ยังไงสุดท้ายเธอก็ต้องไป อยู่ดี ต่อให้ฉันอ่อนวอนขอร้องเท่าไรจะยื้อยังไงก็ไม่มีทางไม่มีเหลือแต่คำว่ารักที่เราได้ใช้ร่วมกันวันนี้ไม่มีเหลืออยู่ ต้องจบลงไป ปล่อยไปเป็นไปตามที่ใจเธอต้องการ จากนี้คงเหลือแค่เพียงฉัน คงเหลือไว้แค่คืนวัน ที่เคยมีเธอร่วมทาง เมื่อรู้ยิ่งฝืนยิ่งทำร้ายยิ่งรักยิ่งทุรนทุราย เมื่อคนคนหนึ่งหมดใจ ก็ ขอ ให้เธอโชคดี กับเหตุผล ที่เธอเลือกเอง และต่อให้ฉัน ต่อให้ฉันจะดึงจะรั้งมือเธอเอาไว้ยังไงสุดท้ายเธอก็ต้องไป อยู่ดี ต่อให้ฉันอ่อนวอนขอร้องเท่าไรจะยื้อยังไงก็ไม่มีทางไม่มีเหลือแต่คำว่ารักที่เราได้ใช้ร่วมกันวันนี้ไม่มีเหลืออยู่ ต้องจบลงไป ปล่อยไปเป็นไปตามที่ใจ เธอต้องการ